สวัสดีเพื่อนๆชาว วี อาร์ ที่เข้ามาดูนะครับ ผมฟุกจากเพจ VR Thailand นะครับ ตอนนี้ก็บริการอีกอย่างหนึ่งของเรานะครับ ก็คือรับตัดเลนส์นะครับ รับตัดเลนส์อ่าเป็นเลนส์สายตานะครับสำหรับ Meta Quest ทรี นะครับ นี่ครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับ ก็หนึ่งเดือนเราก็จะเปิดเปิดอยู่ที่สองรอบนะครับ ต้นเดือนกับกลางเดือนนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างผลงานตัดเลนส์นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด อันบางๆก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้ L ลบร้อยเจ็ดสิบห้าทั้งสองข้างนะครับ ของของคุณอะไร เดี๋ยวโดนอ่าอันนี้ขอขออนุญาตแกะของคุณเศรษฐศักดิ์นะครับ มหาสารคามนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เป็นเป็น ทรี in วัน นะครับ มีทั้งตัดแสงสีฟ้า แล้วก็เลนส์สายตานะครับ แล้วก็เป็นกรอบแม่เหล็กนะครับ อันนี้คือภูมิใจนำเสนอมาก เพราะมันเป็นกรอบแม่เหล็ก มันทำงานยังไง ก็คือเรากดตัวนี้ไปที่ขอบนะครับ คือเขาเจ๋งมากเลยเขาไอตัวขอบเล็กๆตรงนี้นะครับ มันจะเข้าไปเกี่ยวใน ตรง ร่องร่องด้านในของของเลนส์นะครับ ไม่ทำให้เลนส์เป็นรอยนะครับ เสร็จแล้ว สมมุติใคร ใครที่มาเล่นแล้วไม่มีค่าสายตาก็คือแบบไม่ไม่ได้สายตาสั้นหรือสายตายาวนะครับ ก็เราก็แค่ถอด ถอดตัวเลนส์นี้เก็บไว้นะครับ แล้วก็คนอื่นก็สามารถเล่นได้เลย สมมติ แล้วทีนี้สมมุติถ้าเกิดเรา อ่าคนมีค่าสายตามาเล่นปุ๊บก็เอาแค่ไปประกบแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาสมมติเราจะล้างเอาไปล้างน้ำนะครับทำความสะอาด นะครับ เราก็ถอดได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ไอ้รุ่นรุ่นแพงๆนะผมเห็นรุ่นที่เขาตัดกันแบบ สองพันนู่นนะฮะของเมืองนอกนะเขาเขาไม่ได้มีแม่เหล็กแบบนี้นะครับ เวลาจะ เวลาจะทำความสะอาดทีนะครับ ต้องแกะ แกะตัว ที่มันเป็นเอ่อ เป็นเป็นตัว snap แบบ เป็นเป็น เป็นพลาสติกกับพลาสติกยึดติดกันนะครับ มันทำให้ เวลาเราถอดเข้าถอดออกนานๆอ่ะมันก็จะ สึกหรอแล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆสึกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นแม่เหล็กเราจะ แกะถอดทำความสะอาด เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ถอดมาเป่าสมมติ แล้วก็สิบไว้แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ไวมาก โอเคครับ ตัวนี้เป็น นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่านตัวหนังสือแบบ แบบนี้ เดี๋ยวนะ อ่ะอ่านตัวนี้ก็ได้ นี่นะครับว่ามันเป็น มันเป็นเลนส์สายตาของ ตัวนี้อาจจะยังเห็นเห็นไม่ชัดเพราะว่ามันเป็นร้อยห้าสิบ นะฮะ เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวจะแกะตัว หกร้อยให้ดูนะครับ อันนี้เป็น ทรี in วัน นะครับ มีกรอบแม่เหล็กด้วย แล้วก็ตัดแสงสีฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์สายตาด้วยนะครับ เดี๋ยว ต้องใส่ไว้คืนเดี๋ยวเดี๋ยวงง นะฮะ รอบแรกเนี่ยตัดไปประมาณแปดคนแล้วนะครับ รอบรอบหลังเนี่ยเขาพอดีมัน เอ่อโดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับ ก็เลยมันคนก็ น้อยลงนะ ที่จริง เราเรา ช่วงแรกอ่ะผมเปิดผมเปิดอ่าเปิดพีใน Shopee ด้วยครับ แต่ทีเนี้ยบางคนเขาอยากยกเลิกก็ยกเลิกหน้าซื่อๆนะฮะ ผมก็ทำให้ร้านเสียหายนะครับ เพราะ Shopee มันมันคือเราสั่งตัดไปแล้วนึกออกไหมอันนี้คือหกร้อยนะครับ ดูความ ความนูนของเลนส์คือหกร้อยนี่คือเกือบจะ maximum แล้วครับ รู้สึกว่าจะตัดได้มากสุดคือแปดร้อยนะครับ นี่นะฮะ นี่คือหกร้อยนะครับหกร้อยก็ยังทำได้นะครับลูกค้า โอ้โห ดู ลายมือผมเป็นไง นี่นะ หกร้อยนะเป็นของ ของคุณณัฐพงศ์นะครับ จากคลองเตยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นเลนส์แสงตัดแสงสีฟ้าด้วย นะฮะ สังเกตว่านี่นะหกร้อยจริงๆนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ของคุณณัฐพงศ์อ่าเราลองมาออกแดดกันนิดนึงนะเผื่อมันจะ เห็นว่ามันว่ามันตัดแสงสีฟ้ายังไงนะฮะ ที่มันเห็นเป็นสีลุ้งๆสีม่วงๆเนี่ยครับ อันนี้คือคุณสมบัติของการ ตัดแสงสีฟ้าครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างถนนมันก็เลยอาจจะ เสียงมันอาจจะดังนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็มีคนยังไปกดเอามือไปอุดรูไมค์ด้วยนะฮะตอนนี้ นี่ นี่ครับไอตัวที่เห็นเป็นเหลือบๆม่วงๆเนี่ยนะฮะบางทีก็จะเห็นเป็นเหลือบเขียวนะฮะ ถ้าถ้าแล้วแต่มุมแล้วแต่มุมของดวงอาทิตย์นะครับ โอ้โหเกือบตก <laughs> โอเคนะฮะ เรา เดี๋ยวเลนเขาตก โอเคนี่ครับ เห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นตัดแสงสีฟ้านะครับ นี่ครับ โอเคนะฮะ บางคนนะครับ มันมีร้านหนึ่งนะมาโจมเคยโจมตีผมว่า ร้านผมอะเป็นมันไม่ใช่เลนส์ตัดแสงสีฟ้าเป็นแค่ย้อมเลนนะครับ ผมผมท้าได้เลยนะครับ ใครที่บอกว่าร้านเนี่ยเป็นเลนย้อมสีนะ มามาตรวจได้เลยนะครับ เคยมีอยู่นะ คนที่ เคยที่มาโจมตีร้านของของของ VR Thailand นะครับว่าว่าเป็นแค่เลนย้อมสีนะครับ ของเราเป็นเลนตัดแสงสีฟ้าจริงนะครับ ลองไปดูคลิปวิดีโอที่ทางโรงงานจีนนะครับ ถ่ายถ่ายให้ ให้กับร้านดูนะครับ เครื่องเขาทันสมัยมากนะ ทันสมัยกว่าของไทยแน่นอน เป็นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างดีเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็เป็น นี่เพิ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่ ไม่ไม่ได้สายตาสั้นนะครับ เป็นแบบไม่มีค่าสายตานะครับ ก็ เป็นเลนส์ตัดแสงสีฟ้านะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ผมสั่งมาอันนี้ล็อตที่สองแล้วนะครับ สั่งมายี่สิบนะครับ ตัวนี้ นี่ครับมันก็จะเป็นเหลือบเดี๋ยวขอขอมาดูกลางแดดนิดนึงฮะ นี่นี่นี่อ่า จังหวะนี้จะเห็นเหลือบ นี่นะครับ เป็นเหลือบม่วงๆแบบนี้นะครับ ก็คือคุณสมบัติของ Blue Light Block นะครับผมโอเค นะครับ ตัวนี้ก็เป็น two in one เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัดแสงสีฟ้าแล้วก็เป็นกรอบแม่เหล็กปึ๊กปัก นะครับ ชุดนี้ก็ราคาถ้าสั่งทางเพจก็ เท่าไหร่ ก็ร้อยเก้าสิบนะครับ แต่ถ้าสั่งทาง Shopee นะครับ ร้านก็โดนหักค่าคอมนะครับ ก็เลยต้องขาย up ขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อให้มันสมดุลกันนะครับ โอเค ชุดนี้สั่งไป ยี่สิบ ก็หมดไปแล้วนะครับ แค่ สอง อาทิตย์นะครับ อันนี้ก็เป็นล็อตใหม่นะครับ ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้ใหม่เอี่ยมจริงๆ เพิ่งมานะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ส่งแม้แต่ชิ้นเดียว นะครับ โอเคนะครับ ชิ้นนี้ถ่ายกว้างๆให้ดูนะครับ โอเค นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเลนส์ Blue Light Block Meta Quest ทรี นะครับ แล้วก็เลนส์สายตานะครับ three in one กับ two in one นะครับ ก็สั่งมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพจใหม่ชื่อ V อาจจะเป็น เอ็กซ์ อาร์ Thailand Shop นะครับ เพื่อเปิดสำหรับ ตัดเลนส์โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เป็นพวก Accessory ของ วี อาร์ เอ็กซ์ อาร์ ในอนาคตนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ